ปิดเรื่องมาดักส์อาศัยอยู่กับพ่อแม่เขาเป็นลูกชายคนเดียวซึ่งแน่นอนเขาเป็นความหวังของครอบครัวในช่วงปิดเทอมซัมเมอร์พ่อกับแม่ก็ได้พาดักไปพักผ่อนที่บ้านพักตากอากาศในแคลิฟอร์เนียพอไปถึงสามคนพ่อแม่ลูกก็ขนสัมภาระเข้าบ้านหลังจากนั้นคาสันเพื่อนสมัยเด็กๆก็ได้พาดักไปชมรอบๆเมืองแล้วก็พามาสมัครงานพาร์ทไทม์ที่บาร์ในเย็นวันนั้นดักก็เห็นว่าข้างบ้านมีสองสามีภรรยาที่ฐานะร่ำรวยมากเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ซึ่งก็คือลีนากับอีเลียสด้วยความสวยที่ดึงดูดของลีนาก็ทำให้ดักถึงกับละสายตาจากเธอไม่ได้จากนั้นดักก็ไปเจอกับคาสันที่กระท่อมริมน้ำเพื่อจัดตกแต่งเป็นห้องนอนไว้จัดนัดกระชับมิตรกับสาวๆซึ่งนี่ก็เป็นไอเดียของคาสันเพราะว่าซัมเมอร์นี้คาสันกะจะเตรียมลับคมไส้เดือนของเขาแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวพ่อกลับมาบ้านพ่อก็เรียกดักให้ไปทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านคนใหม่ซึ่งอีเลียสก็ชอบดักมากๆเพราะว่าคุยถูกคอเนื่องจากชอบเกี่ยวกับเรื่องเรือเหมือนกันอีเลียสจึงจ้างให้ดักมาซ่อมเรือที่เขาเพิ่งซื้อมาถึงแม้ว่าเรือจะเก่ามากเพราะมันผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม แต่มันก็มีมูลค่าคู่ควรแก่การครอบครองซึ่งก็เป็นโชคดีของดักที่ได้เคยเรียนการซ่อมเรือกับปู่ของเขาตั้งแต่ยังเด็กวันต่อมาดักก็ได้มาเช็คสภาพเรือแต่ทันใดนั้นลีน่าก็ได้ปรากฏตัวในบิกินี่สีขาวโผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ตรงไปล้างตัวดักมองตามอย่างไม่ละสายตาจอนก็ไม่อาจละสายตาได้เช่นกันทันใดนั้นอีเลียสก็เดินมาพอดีลีน่าก็เดินมาจุ๊บอีเลียสก่อนจะเดินเข้าบ้านจากนั้นทั้งสองก็ตกลงราคาจ้างกันชั่วโมงละยี่สิบดอลลาร์ถือว่าเยอะมากและในคืนนี้ลีน่าก็ทะเลาะกับอีเลียสอย่างหนักดังลั่นจนดักมองดูด้วยความสงสารเธอวันต่อมาดักก็นัดเจอกับอีเลียสที่ท่าเรือเพราะว่าเขาจะเอาเรือมาจอดไว้ที่นี่ด้วยความที่อีเลียสดูเป็นผู้ชายที่ประสบความสำเร็จเรื่องการงานการเงินแถมยังมีเมียที่สวยมากดักก็เลยถามเคล็ดลับซึ่งเคล็ดลับของอีเลียสก็ไม่มีอะไรมากแค่ต้องกล้าเสี่ยงกับมันในขณะที่ดักกำลังซ่อมอะไหล่เรืออยู่ภายในบ้านเขาก็แอบดูลีน่าที่กำลังเดินออกจากบ้านไปทันใดนั้นลีน่าก็เกิดร้องกรีดขึ้นมาดักก็รีบวิ่งไปดูลีน่าทันทีและก็พบว่าเธอตกใจแมงมุมที่เกาะอยู่หน้ารถดักจึงจัดการฆ่ามันจากนั้นเขาก็ขึ้นรถมาเพื่อเช็คที่ปัดน้ำฝนที่มันทำงานค้างอยู่ทันใดนั้นลีน่าก็เอื้อมมือมาไขกุญแจในตอนนั้นมันทำให้ทั้งสองใกล้ชิดกันมากจนทำให้ดักหัวใจเต้นแรงในขณะที่ทำงานดักก็เมาท์มอยเรื่องแมงมุมให้คาสันฟังคาสันก็บอกว่าระวังสามีลีน่าให้ดีเขาดูเป็นคนอารมณ์ร้ายและอย่าหลงกลเชื่อลีน่าเด็ดขาดถ้าเกิดจู่ๆเธอมาบอกว่าเธอเหงาซึ่งดักได้ฟังก็หัวเราะพอดักเลิกงานกลับมาบ้านเขาก็เจอลีน่านั่งรออยู่เธอขอร้องให้ดักช่วยงัดเข้าบ้านให้เพราะว่าเธอทำกุญแจหายแถมสามีก็ไม่อยู่เพราะเดินทางไปทำธุรกิจที่ต่างเมืองซึ่งดักก็ไม่ปฏิเสธทันใดนั้นฝนก็ตกลงมาลีน่าหยิบหินยื่นให้ดักทุบกระจกหน้าต่างแล้วก็เข้าไปเปิดประตูบ้านให้เธอซึ่งลีน่าก็ขอให้ดักอย่าบอกเรื่องนี้กับใคร ด้วยความที่ดักโดนกระจกบาดที่ท้องลีน่าก็เลยอาสาทำแผลให้ในขณะที่ดักจะเดินกลับบ้านเขาก็หันไปจูบลีน่าลีน่าก็บอกให้ดักจูบเธออีกซึ่งดักก็คิดว่าจะจบลงแค่ตรงนั้นแต่ลีน่าก็พูดขึ้นมาว่าไม่ทำจริงๆหรอพร้อมกับปลดกระดุมเสื้อออกสิจงไว้ถาไผละบานนี้ดักทนไม่ไหวเข้าไปช่วยทันทีแล้วทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันทั้งคืนจนเช้าซึ่งมันก็เป็นครั้งแรกของเขาและเขาก็มีความสุขมากและลีน่าก็ย้ำกับดักว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใครจากนั้นดักก็ไปเล่นน้ำกับคาสันคาสันก็ถามดักว่าทำไมนายยังสไลด์หนอนคนเดียวในขณะที่สาวๆเต็มไปหมดนายก็เลือกเอาสักคนสิดักทำหน้างงคาสันก็เลยบอกว่าเมื่อคืนนายคงเผลอกดโทรหาฉันแล้วคาสันก็เปิดคลิปเสียงซึ่งคาสันก็เข้าใจว่าเสียงผู้หญิงที่ร้องประสานขึ้นมานั้นมาจากหนังดื้อดื้อดื้อดึมทำเอาดักไปไม่เป็นเลยกระโดดน้ำแก้เขินไปในเวลาต่อมาลีนาก็ได้มาหาดักที่เรือโดยเธออ้างว่าสามีสั่งให้มาดูความคืบหน้าของการซ่อมเรือและทั้งสองก็ลงเอยด้วยการดื้อดื้อดื้อดึมกันจนเรือโยกเยกไปมาและในตอนเย็นขณะที่ดักทำงานอยู่ที่บาร์เขาก็รู้สึกเศร้าที่เห็นลีน่ามากับสามีแต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ถึงแม้เขาจะรักเธอมากขึ้นเรื่อยๆก็ตามวันต่อมาดักก็บังเอิญเจออีเลียสจอดรถอยู่หน้าร้านขายของชำในขณะที่ดักเลือกซื้อของเขาก็บังเอิญเจอกับลีน่าลีน่ามองดักและส่งสัญญาณให้ตามเธอมาที่หลังร้านแล้วทั้งสองก็ดื้อๆดื้อดึมกันด้วยความที่ลีน่าหายไปนานอีเลียสก็เลยมาตามซึ่งทั้งสองก็เกือบโดนจับได้วันต่อมาในขณะที่ดักขัดเรืออีเลียสก็เรียกดักมาต่อว่าที่ลืมซ่อมพื้นเรือทำให้เขาไม่สามารถเอาเรือออกไปแล่นได้เพราะว่าพื้นเรือที่รั่วอาจจะทำให้มีน้ำซึมขึ้นมาซึ่งดักก็ขอโทษและรีบจัดการให้เรียบร้อยด้วยความที่อีเลียสต้องไปทำงานต่างเมืองอีกทำให้ดักกับลีนาได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นทั้งสองแทบจะใช้เวลาทั้งหมดดื้อดื้อดื้อดึมกันบนเตียงดักสงสัยว่าทำไมลีน่ามีรอยสักซึ่งเป็นรูปหัวใจแค่ครึ่งเดียวเธอก็เล่าว่าเธอสักคู่กับคนรักตอนวัยรุ่นดักก็เลยเขียนเติมให้อีกครึ่งหนึ่งได้เต็มดวงแล้วลีน่าก็ได้เอาโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้ดักไว้ใช้เพื่อติดต่อกับเธอเพราะว่ากลัวว่าอีเลียสจะจับได้ในขณะที่ทั้งสองกอดจูบกันทันใดนั้นคนสวนก็ผ่านมาเห็นพอดีซึ่งทั้งสองก็ตกใจมากหลังจากอีเลียสกลับมาจากทำงานเขาก็ชวนดักกับลีน่าไปล่องเรือเพื่อลองเครื่องขณะที่ล่องเรืออีเลียสก็ได้ถามดักว่านายมีแฟนหรือยังซึ่งดักก็บอกว่าเขาแอบรักผู้หญิงคนหนึ่งที่มีแฟนแล้วแต่แฟนของเธอนั้นเป็นคนเลวและเธอก็ยังเลิกกับเขาไม่ได้ซึ่งอีเลียสก็หัวเราะและเตือนว่าระวังไว้ผู้หญิงคนนั้นอาจจะโกหกนายก็ได้จะใช้คำว่ารักต้องระวังเพราะมันมีราคาที่ต้องจ่ายทันใดนั้นเรือก็เกิดควันขโมงดักก็เลยเตือนให้อีเลียสอย่าสูบบุหรี่เพราะมันสามารถทำให้เกิดระเบิดได้ในขณะที่อีเลียสลงไปดูเครื่องเรือข้างล่างลีน่าก็ได้เปิดกระโปรงให้ดักดูรอยช้ำที่ต้นขาซึ่งดักก็รู้สึกสงสารเธอที่ถูกทำร้ายและลีน่าก็บอกว่าเธอจะหย่ากับอีเลียสให้ได้แล้วอีเลียสก็ตะโกนเรียกให้ดักลงมาช่วยซ่อมห้องเครื่องให้ในกลางดึกลีน่าก็โทรหาดักและร้องไห้เธอบอกว่าเธอนั้นถูกสามีทำร้ายเพราะเรื่องขอหย่าและตอนนี้สามีก็ไปทำงานต่างจังหวัดดักรีบออกมาหาลีน่าและกาจะพาเธอไปแจ้งตำรวจแต่ลีน่าขอร้องว่าอย่าแจ้งตำรวจเลยเพราะเธออายวันต่อมาลีน่าก็ได้มานอนอาบแดดพร้อมกับส่งรูปเซ็กซี่ให้กับดักซึ่งดักก็ชอบ มากๆแล้วก็แอบมองเธอจากระเบียงบ้านในขณะที่เขาช่วยพ่อทำงานจากนั้นดักก็พาลีน่าไปที่กระท่อมริมน้ำและทั้งสองก็ดื้อดื้อดื้อดึมกันพอเสร็จภารกิจลีน่าก็บอกว่าเรื่องหย่าต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะเมียคนแรกของอีเลียสก็ยังอยู่ในขั้นตอนฟ้องเอาสินสมรสซึ่งดักก็แนะนำลีน่าว่าถ้าต้องการทนายให้ติดต่อแม่เขาได้ซึ่งลีน่าก็ขอบคุณพร้อมกับบอกว่าไม่นานอีเลียสจะต้องจับได้ว่าเราแอบคบกันพอดักได้ฟังเขาก็รู้สึกเศร้าอยู่ลึกๆเพราะถึงแม้ว่าเขาอยากจะเปิดเผยความสัมพันธ์แต่ก็ไม่อยากให้มันกระทบกับขั้นตอนการหย่าซึ่งมันอาจจะทำให้ลีน่าเดือดร้อนในขณะที่ทำงานคาสันก็แซวเพื่อนว่ามีคนพาหญิงมาจัดนัดกระชับมิตรที่กระท่อมริมน้ำและยังคะยั้นคะยอให้ดักบอกมาว่าสาวคนนั้นเป็นใครแต่ดักก็ยืนยันว่าไม่มีถ้ามีก็อวดไปแล้วซึ่งคาสันก็ไม่เชื่อและบอกว่าสงสัยสาวคนนั้นคงจะขี้เหร่เลยไม่กล้าเอามาอวดซึ่งดักก็แอบเคืองคาสันไม่น้อยในเวลาต่อมาลีน่าแอบมาหาดักถึงในบ้านด้วยท่าทีที่หวาดระแวงและบอกให้ดักไปเจอเธอที่บ้านด่วนพอดักมาถึงบ้านลีน่าก็ต้องตกใจเพราะอีเลียสนั้นตายแล้วซึ่งลีน่าก็บอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจแค่เธอป้องกันตัวดักก็เลยแนะนำให้ไปแจ้งความซึ่งลีน่าก็บอกว่าไม่ได้ครอบครัวของอีเลียสน่ากลัวมากพวกเขายอมจ่ายไม่อั้นเพื่อจะทำให้เธอตกเป็นฆาตกรซึ่งดักก็สงสารลีน่ามากที่ต้องเผชิญเรื่องนี้คนเดียวเขาเลยตัดสินใจจะช่วยจัดการอำพรางศพอีเลียสให้และบอกลีน่าให้รออย่างใจเย็นจนกว่าเขาจะทำงานเสร็จวันนี้ทั้งวันดักไม่มีสมาธิในการทำงานเพราะในหัวของเขาพยายามคิดหาวิธีอำพรางศพจนคาสันสังเกตได้และเตือนเพื่อนเรื่องแฟนสาวลึกลับที่ดักแอบคบอยู่ดักไม่พอใจมากและหันไปตะคอกคาสันว่าเขาไม่มีแฟนทำเอาคาสันหน้าเสียไปเลยพอดักกลับมาถึงบ้านก็เจอกับลีน่าคุยกับพ่อแม่อยู่ซึ่งดูเหมือนว่าลีน่าต้องการเช็คว่าดักได้บอกเรื่องอีเลียสกับคนอื่นหรือไม่พร้อมทั้งเป็นการกดดันไปในตัวให้ดักรีบกลับไปจัดการศพของอีเลียสเร็วๆดักบอกกับพ่อแม่ว่าเหนื่อยมากขอตัวไปนอนก่อนจากนั้นเขาก็แอบไปหาลีน่าอยู่ที่บ้านดักเลยเสนอว่าควรทำให้มันดูเหมือนอุบัติเหตุอย่างเช่นตกบันไดแต่ลีน่าก็บอกว่าไม่ได้เพราะว่าเธอใช้ถังดับเพลิงตีหัวอีเลียสซึ่งตำรวจไม่มีทางเชื่อแน่นอนดักก็เลยจะย้ายศพไปที่ท่าเรือโดยเขาแต่งตัวให้เหมือนกับอีเลียสมากที่สุดพร้อมกับรีบเอาศพขึ้นเรือแล้วก็ขับออกไปยามที่อยู่เวรจำอีเลียสได้เลยตะโกนถามว่าจะไปไหนแต่ดักไม่ตอบพร้อมกับหยิบบุหรี่ขึ้นมาสูบให้มันเหมือนกับท่าประจำของอีเลียสเพื่อความมั่นใจยามจึงเดินไปดูที่จอดรถเขาก็เจอกับรถของอีเลียสเช้าวันต่อมาตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเรือระเบิดซึ่งพวกเขาก็เจอกับศพของอีเลียสทางด้านของดักก็นอนไม่หลับทั้งคืนด้วยความกังวลและตำรวจก็ได้มาที่บ้านของลีนาเพื่อแจ้งว่าสามีเธอตายแล้วลีนาก็เล่นตามบทร้องไห้เสียใจทางด้านของดักก็คิดถึงเรื่องเมื่อคืนที่เขาวางระเบิดเรือดักได้ยินพวกตำรวจเมากันที่บาร์ว่าตอนนี้นักสืบของบริษัทประกันกำลังลงพื้นที่สืบคดีของอีเลียสเพราะว่าวงเงินประกันของอีเลียสที่ลีน่าจะได้รับสูงถึงสิบล้านเหรียญซึ่งดักก็เริ่มเกิดคำถามในหัวมากมายและนักสืบสาวคนนี้ก็มีชื่อว่าแองจีเธอได้สอบถามข้อมูลจากชาวบ้านและเข้าพบกับนายอำเภอและขอใช้ออฟฟิศทำงานที่นี่พร้อมกับขอความร่วมมือในการช่วยสืบคดีและลีน่าก็ต้องเข้ามาพบกับแองจี พร้อมกับทนายเพื่อให้ข้อมูลทางนายอำเภอกับตำรวจก็ได้มาตรวจที่ท่าเรืออีกครั้งเพราะว่าผลชันสูตรออกมาอีเลียสเสียชีวิตเนื่องจากเลือดคั่งในสมองก่อนที่จะถูกไฟคอกตายซึ่งนั่นหมายความว่าอีเลียสจะต้องถูกฆาตกรรมแน่นอนทันใดนั้นยามก็ได้เดินมาบอกกับตำรวจว่าเขาอาจจะเห็นคนร้ายในคืนเกิดเหตุตำรวจเลยเชิญไปให้ปากคำที่โรงพักแล้วก็บังเอิญเจอกับดักที่มาให้ปากคำเช่นกันดักเข้าไปทักทายพี่ยามซึ่งพี่ยามก็บอกว่าเขาเห็นอีเลียสขับเรือออกไปแต่มาพอคิดคิดดูแล้วชายคนนั้นไม่ใช่อีเลียสแน่นอนพอดักได้ฟังเขาก็เริ่มเป็นกังวลหนักเข้าไปอีกส่วนแองจี้ก็ได้เข้าตรวจสอบภายในบ้านกับนายอำเภอแล้วก็เจอคราบเลือดที่กระจกเธอก็ถ่ายรูปและเก็บหลักฐาน ดี เอ็น เอ ดักแอบดูการทำงานของตำรวจผ่านหน้าต่างและในตอนนั้นที่แองจี้กำลังดื่มกาแฟเธอได้หันมามองดักเหมือนกับรู้อะไรบางอย่างคาสันรู้สึกผิดก็เลยมาเตือนดักเพราะเขาได้เผลอบอกแองจี้เรื่องที่ดักกำลังแอบคบสาวลึกลับซึ่งดักก็โกรธเพื่อนมากๆและต่อว่าคาสันที่จินตนาการเรื่องนี้ขึ้นมาและนั่นก็ทำให้แองจี้ต้องการให้ดักมาให้ปากคำซึ่งพ่อแม่ก็ยอมเพราะคิดว่าไม่มีอะไรดักก็ตอบคำถามทุกคำถามที่แองจี้ต้องการและแองจี้ก็ทิ้งท้ายว่าถ้าดักพูดโกหกถือว่าทำผิดกฎหมายซึ่งพ่อแม่ของดักก็ไม่พอใจมากที่แองจี้ขู่ลูกชายพวกเขาแบบนั้นเพราะว่าดักเป็นแค่เด็กหนุ่มคนหนึ่งไม่ใช่ผู้ต้องหาและวันนี้ดักก็ไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานเพราะว่ายามมาเมาให้ชาวบ้านฟังว่าคนร้ายตามรังควานลีนาและลงมือฆ่าอีเลียสในขณะที่ดักกำลังพยายามฟังว่ายามพูดอะไรทันใดนั้นคาสันก็เดินมาขอโทษและง้อดักและในเวลาเดียวกันลีน่าก็ได้ส่งข้อความนัดเจอกันที่กระท่อมริมน้ำซึ่งลีน่าก็ปลอบใจดักว่าไม่ต้องกลัวไม่มีทางที่ตำรวจจะจับได้ซึ่งดักก็คิดได้ว่ามือถือที่ใช้ติดต่อกันมันอาจจะเป็นหลักฐานแต่เขาไม่อยากจะทำลายเพราะกลัวว่าจะติดต่อกับลีน่าไม่ได้แถมช่วงนี้ยังต้องห่างกันเลยเอาซ่อนไว้ใต้แผ่นไม้พอเรื่องเงียบค่อยติดต่อกันอีกครั้งแล้วทั้งสองก็จูบกันอย่างดูดดื่มต่อมาแองจี้ก็ได้ขอเก็บตัวอย่างลายมือและ ดี เอ็น เอ ของดักเพราะเธอเชื่อว่าคดีของอีเลียสจะต้องเชื่อมโยงกับผู้ร้ายที่เคยบุกรุกบ้านของลีน่าทางหน้าต่างและทิ้งคราบเลือดเอาไว้และคนร้ายก็ขโมยชุดชั้นในรวมถึงขืนใจลีน่าที่สำคัญลีน่าก็ได้ไปที่โรงพยาบาลเพื่อเก็บหลักฐาน ดี เอ็น เอ จากอสุจิของคนร้ายไว้ซึ่งทั้งหมดนี้ลีน่าก็เป็นคนให้การกับตำรวจซึ่งดักก็รู้สึกกังวลมากว่าทุกอย่างจะตกมาอยู่ที่เขาคนเดียวแต่อีกใจก็ยังรักลีน่าและไม่เชื่อว่าเธอจะทำกับเขาแบบนั้นจากนั้นตำรวจก็พาดักไปสอบสวนที่โรงพักอีกรอบแล้วระหว่างทางกลับไปส่งดักพวกเขาก็ได้แวะซื้อกาแฟซึ่งแองจีก็ได้ใช้โอกาสที่อยู่กันสองคนบอกกับดักว่าลีน่าจะหลุดจากความผิดแบบสบายๆพร้อมกับเงินสิบล้านดอลลาร์ถ้าดักยังเลือกจะปกป้องเธอเธอมีประสบการณ์มาเยอะมองแป๊บเดียวก็รู้ว่าลีน่าหลอกให้รักและหลอกใช้เขาดักได้ฟังก็รู้สึกเหมือนโดนแทงใจดำเขาก็เลยตัดสินใจลงจากรถและตรงไปหาคาสันพร้อมกับเล่าความจริงทุกอย่างให้ฟังเรื่องที่เขามีความสัมพันธ์กับลีน่าและช่วยเธออำพรางศพของอีเลียสและตอนนี้ลีน่าก็กำลังจะโยนความผิดให้เขาทั้งหมดซึ่งคาสันก็ตกใจมากแต่เขาก็ตั้งสติและบอกให้ดักหาหลักฐานมาพิสูจน์ให้ได้ว่าโดนลีน่าหลอกใช้ จากนั้นดักก็ได้เจอนายอำเภอโดยบังเอิญนายอำเภอเลยชวนเขาคุยและดักก็ได้บอกกับนายอำเภอว่าบ้านลีน่ามีคนสวนลองไปสอบถามดูเพื่อเขาจะรู้อะไรโดยความที่นายอำเภอรู้จักกับครอบครัวของดักมานานและสนิทกันเขาสังหรณ์ใจบางอย่างเลยแอบเอาแก้วน้ำของดักไปตรวจ ดี เอ็น เอ และสั่งให้ลูกน้องเอาผลมาให้เขาก่อนแองจี้ในเวลาต่อมาแองจี้ก็ได้มาแจ้งกับนายอำเภอว่าคนสวนถูกยิงตายทางด้านพ่อแม่ของดักก็กำลังเค้นความจริงจากลูกชายเพราะว่าพวกเขาเจอชุดชั้นในผู้หญิงในลิ้นชักของดักซึ่งดักก็ร้องไห้และบอกกับพ่อแม่ว่าเขาทำพลาดไปแล้วพอนายอำเภอรู้ว่าผล ดี เอ็น เอ ของดักตรงกับคนร้ายเขาก็ได้มาที่บ้านดักซึ่งพ่อแม่ก็ได้ลงไปคุยกับนายอำเภอทันใดนั้นคาสันก็ได้ส่งข้อความมาบอกดักว่าคนสวนตายแล้วให้รีบไปเอาโทรศัพท์ที่ซ่อนไว้ดักก็เลยแอบหนีออกมาทางหน้าต่างแล้วก็